สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องฟ้าค่ะ วันนี้น้องฟ้าก็มากับสูตรหวยลาวพัฒนาค่ะ ของวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ก็วันนี้มากับสูตรตัวเด่นแล้วก็สูตรเจาะค่ะ ก็สูตรนี้นะคะก็จะปรับสูตรเจาะนะคะ ให้เข้าแม่นยำมากขึ้นนะคะ ทีนี้เราก็มาดูสูตรตัวเด่นกันก่อนเลยนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สาม เดือนหนึ่งนะคะ สูตรหาตัวเด่นค่ะก็ไม่ยากนะคะ ให้ดูหลักแสนค่ะ แล้วก็หลักสิบนะคะ นำสองตัวนี้นะคะบวกกันค่ะ แล้วก็ นำหลักแสนนะคะ บวกกับหลักหน่วยด้วยค่ะ นำมาบวกกันนะคะ ก็จะเป็นสองคู่นะคะ คู่แรกค่ะ สี่บวกห้าเป็นเก้าค่ะ แล้วก็สี่บวกหกเป็นสิบก็ใช้ศูนย์นะคะ จากนั้นให้นำมาบวกกันค่ะ ตรงนี้นะคะ จะ บวกกันทุกรอบนะคะ เก้าบวกศูนย์ก็ได้เก้าค่ะ จะเด่นเก้านะคะ เก้าแล้วก็ศูนย์ค่ะ เด่นตัวที่สองก็บวกมาอีกหนึ่งนะคะ เป็นเก้ากับศูนย์ค่ะ รอบนี้ค่ะ สองบวกศูนย์ก็ได้สองนะคะ บวกสองบวกเก้าเป็นหนึ่งค่ะ บวกกันก็ได้สามแล้วก็ สี่นะคะ แปดบวกสี่ค่ะเป็นสอง บวกกับแปดบวกเก้าเป็นเจ็ดค่ะ สองบวกเจ็ดเป็นเก้าแล้วก็ศูนย์นะคะ ศูนย์บวกเก้าได้เก้าค่ะ ศูนย์บวกสามได้สามค่ะ บวกกันได้สองนะคะ เด่นสอง สาม เก้าบวกสามเป็นสอง เก้าบวกสามก็เป็นสองนะคะ สองบวกสองเป็นสี่ ห้าค่ะ เจ็ดบวกแปดนะคะ เป็นห้าค่ะ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดค่ะ บวกกันก็ได้สาม สี่นะคะ เก้าบวกเก้าเป็นแปดค่ะ เก้าบวกสี่เป็นสาม บวกกันก็ได้หนึ่ง สองค่ะ แปดบวกแปดเป็นหกนะคะ แปดบวกหกเป็นสี่ค่ะ บวกกันก็ได้ศูนย์ หนึ่งนะคะ เจ็ดค่ะ บวกหกเป็นสามนะคะ เจ็ดบวกหนึ่ง เป็นแปดค่ะ บวกกันก็ได้หนึ่ง สองนะคะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ค่ะ ศูนย์บวกห้าก็ได้ห้านะคะ บวกกันได้ห้า หกค่ะ เก้าบวกสองเป็นหนึ่งนะคะ เก้าบวกสี่เป็นสามค่ะ บวกกันก็ได้สี่ ห้านะคะ เมื่อเราได้ตัวเด่นครบแล้วนะคะ แล้วก็มาดูตัวเจาะค่ะ ก็ดูหลักพันนะคะ แล้วก็หลักสิบค่ะ บวกกันค่ะ จากนั้นนะคะให้บวกหนึ่งทุกรอบนะคะ ตัวอย่างก็คือสองบวกห้าเป็นเจ็ดค่ะ แล้วก็บวกหนึ่งนะคะ จะได้แปดค่ะ แล้วก็นับเพิ่มขึ้นไปนะคะ เป็นแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ เราก็นำตัวเด่นมาเจาะตามนี้นะคะ เก้า แปด ค่ะ เก้า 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 ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง นะคะ แล้วก็ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ค่ะ ก็กดสองตัวบนสองตัวล่างกดกลับด้วยนะคะ เพราะว่าสูตรนี้ก็จะเข้าเลขกลับด้วยค่ะ วันที่หกนะคะ ออก ศูนย์ เก้า ค่ะ ก็เข้าทั้งเก้าแล้วก็ศูนย์นะคะ ส่วนตัวเจาะจะเป็นศูนย์ที่เจาะกับเก้านะคะ เป็นตัวนี้ที่เข้าค่ะ ศูนย์ เก้า ที่เข้าเลขบนนะคะ สี่บวกศูนย์นะคะ เป็นสี่ค่ะ สี่บวกหนึ่งเป็นห้านะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ค่ะ ออก เจ็ด สี่ สี่ เก้า นะคะ เป็นเลขสี่ที่เข้าบนล่างค่ะ สี่นะคะที่เจาะกับเจ็ดค่ะ แล้วก็สี่ที่เจาะกับเก้านะคะ เป็นเจ็ด สี่ก็เข้าค่ะ แล้วก็สี่ เก้าด้วยนะคะ เข้าบนล่างค่ะ เจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ งวดนี้ค่ะ ออก เก้า สาม ค่ะ เด่นเก้าเข้าค่ะ เจาะกับสามนะคะ เก้า สาม นะคะ ที่เข้าเลขบนค่ะ หนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์ค่ะ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ออกเบิ้ลสาม สาม ค่ะ เด่นสามเข้าเจาะกับสามค่ะ สาม สาม ที่เข้าเลขบนนะคะ แปดบวกสามเป็นหนึ่งค่ะ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ ออกห้า สาม นะคะ เด่นห้าเข้าเจาะกับสามค่ะ ห้า สาม ที่เข้าเลขล่างนะคะ ห้าบวกแปดเป็นสามค่ะ สามบวกหนึ่งเป็นสี่นะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ วันที่สิบเจ็ดนะคะ ออก สอง เก้า สี่ สี่ ค่ะ ก็จะเป็นสี่ที่เจาะกับสี่นะคะ เป็นเบิ้ลสี่ สี่ ที่เข้าเลขบนนะคะ สองบวกสี่นะคะ เป็นหกค่ะ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะคะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ งวดนี้เขียนผิดนะคะ เก้าบวกสี่ค่ะ เป็นสามนะคะ จะได้สามบวกสามค่ะ เป็นหกนะคะ เด่นหก เจ็ดค่ะ งวดวันที่ยี่สิบค่ะ ออกแปด หกนะคะ เป็นหกเข้าค่ะ เจาะกับแปดนะคะ เป็นแปด หกค่ะ ที่เข้าเลขบนนะคะ ศูนย์บวกแปดนะคะเป็นแปดค่ะแปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะคะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะคะ งวดนี้ค่ะออกหกหนึ่งนะคะ เป็นเด่นหนึ่งเข้าค่ะ แต่ว่าตัวเจาะจะหลุดนะคะ เพราะว่าเจาะไม่มีเลขหกค่ะ จะเป็นเจาะงวดแรกที่หลุดนะคะ สี่บวกหกนะคะเป็นศูนย์ค่ะ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ ออกสาม สองค่ะ เด่นสองเข้านะคะ เจาะกับสามค่ะ เป็นสาม สองที่เข้าเลขล่างนะคะ สามบวกศูนย์นะคะเป็นสามค่ะ สามบวกหนึ่งเป็นสี่นะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดค่ะ งวดนี้นะคะออกแปด ห้านะคะ เด่นห้าเข้าค่ะ เจาะกับแปดนะคะ แปด ห้าที่เข้าเลขล่างนะคะ แปดบวกสองค่ะ เป็นศูนย์ค่ะ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันที่ยี่สิบเก้าค่ะ ให้เด่นสี่แล้วก็ห้านะคะ ส่วนตัวเจาะก็จะมี สี่ หนึ่งค่ะ สี่ สอง สี่ สามค่ะ สี่ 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 ห้านะคะ แล้วก็ห้า หนึ่งค่ะ ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า ห้านะคะ ก็งวดนี้นะคะก็จะมีเลขเบิ้ลแล้วก็ตัวซ้ำนะคะ สามารถตัดออกได้ค่ะ หรือสามารถไปเจาะเลขอื่นเพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางกับน้องฟ้านะคะ ก็สามารถทักหาน้องฟ้าขอเข้ากลุ่มกับน้องฟ้าได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ